สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามานะครับ รับชมนะครับผมพระเครื่องในช่อง จ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับแล้วก็ รีวิวนะครับผม พระ เหรียญนะครับหลวงปู่ทวดอาจารย์นองนะครับวัดทรายขาวปีพ.ศ. 2541นะครับผม นี่นะครับ พระรุ่นนี้นี่ก็ออกที่วัดทรายขาวนะครับโดยตรง ในปีพ.ศ. 2541นะครับปลุกเสกพร้อมบัวรอบอาจารย์นองนะครับ รุ่นแรกปี41นะครับผม ชื่อเหรียญก็จะมีนะครับ ชื่อเหรียญว่าเหรียญนะครับฉลองพระประทานพร วัดทรายขาวจังหวัดปัตตานีพ.ศ. 2541นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นพระที่ประดิษฐานอยู่ที่วัดทรายขาวนะครับองค์ใหญ่นะครับผม พระประทานพรนะครับ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับอันนี้ผมก็คัดเช่ามา ผิวไฟสวยๆเลยนะครับทองแดงผิวไฟ ด้านหลังนะครับตรงนี้ ก็จะเป็นแบบพุทธซ้อนนะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็นรูปของท่านอาจารย์นองวัดทรายขาวนะครับ พระครูธรรมกิจโกศลวงเล็บนองธรรมภูโตนะครับแล้วก็ ด้านบนนี้เป็น ครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นี่ก็จะมีหนังสือนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้แล้วก็ฉลองอายุ80ปีพระอาจารย์นองนะครับผม เป็นเหรียญทองแดงผิวไฟแบบ ผิวจี๊ดๆนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่จี๊ดๆสวยๆเลี่ยมพลาสติก กันน้ำมาให้อย่างดีนะครับสวยๆเลย พูดไปเหมือนโม้นะครับเหรียญนี้เนี่ยผมเลี่ยมมา4ปีแล้วนะครับเนี่ยเก็บไว้นะครับ ก็จะมีพระลงไปในช่องเรื่อยๆนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดเคยบอกเคยคุยกันไปนะครับว่าพระเนี่ยผมเยอะมากนะครับหลวงปู่ทวดไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมเนี่ย เช่าเก็บแบบ เรียกว่าตะบี้ตะบันเลยนะครับผมในช่วงที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ย ขายพระอย่างอื่นได้อะไรได้ทางแบบพระสายอื่นนะครับผมมาเก็บหลวงปู่ทวดอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะว่าชอบนะครับชอบมากแล้วก็ศรัทธานะครับ หลวงปู่ทวดเนี่ยแบบว่า คนที่ไม่เล่นพระนะครับ ไม่เป็นพระเลยเนี่ยพอพูดคำว่าหลวงปู่ทวดไปหรือว่าคำว่าสมเด็จโตไปเนี่ย ผมมั่นใจนะครับว่าต้องรู้จักนะครับผมก็เลยเล่นหลวงปู่ทวดทุกวันนี้นะครับ ทองแดงผิวไฟเหรียญใหญ่นะครับเป็นเหรียญใหญ่ ใหญ่พอสมควรเลยนะครับ เทียบกับเตารีดพิมพ์ใหญ่ A นะครับ ทองแดงผิวไฟแดงแป๊ดเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ไม่ได้ลงในช่องนานแล้วนะครับ เช่าเก็บของผมไว้นะครับ ชอบนะครับเพราะว่าเลี่ยมเก็บแล้วมาส่องกลางคืนเนี่ยสวยนะครับ ฉลอง พระ ประทาน พรนะครับ เนี่ยตึงๆคมๆนะครับ วัดทรายขาวเหรียญผิวไฟสวยจัดนะครับ จังหวัดปัตตานี2541เป็นพระที่พิธีใหญ่มากๆนะครับ เนี่ยแล้วเขาทำลวดลายมีไข่ปลาล้อมรอบนะครับพระยืน ด้านหน้านี้นะครับ เหรียญพระประธานพร ก็ชื่อดีนะครับประธานพร ฐานคมกิ๊บเลยนะครับ ฟุบมาขึ้นมา หน้าตาสะสวยคมมากๆพระประธานพรก็เป็นพระพุทธนะครับ นี่นะครับ ปิดปาร์ตผิวจี๊ดเลย แล้วเป็นพระที่ราคาไม่แพงด้วยนะครับที่ผมลงมาในช่อง นี่ก็จะเป็นหน้าของอาจารย์นองหน้านี่แบบ แกะพิมพ์ได้เหมือนมากนะครับ คนแกะเก่งมากนะครับ อาจารย์นอง คมปิ๊บเลยผิวสวยจี๊ด แล้วก็ด้านบนนี่ที่นั่งขี่คออยู่นี่นะครับ ก็เป็นนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับผมวัดช้างให้ เป็นพระที่พิธีใหญ่นะครับ ฉลองอายุ80 ปีนะครับพระครู ธรรมกิจโกศลวงเล็บนองนะครับธรรมภูโต พระแท้เนี่ยเหรียญตึงโบ๊ะเลยนะครับมีห่วงเดิมพร้อมนี่นะครับ ก็จะมีลงกันไปเรื่อยๆยาวๆนะครับสำหรับช่องผมไม่ต้องห่วง ทำกันไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆพี่ๆจะได้ดูพระกันเยอะๆด้วยนะครับ หลายๆรุ่นไปเรื่อยๆในช่อง ผมก็จะหามาเรื่อยๆนะครับลงไป ก็นะครับนี่เหรียญ พระประธานพรนะครับฉลองอายุ80ปีอาจารย์นองปลุกเสกพิธีใหญ่นะครับพร้อมบัวรอบ วัดไทรขาวปี41นะครับก็สำหรับเหรียญนี้นะครับ ผมเปิดราคานะครับเหรียญนี้นะครับไว้ที่ 2,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรนะครับผม 0988 นะครับ 541366 เชษนะครับเป็นพระดีที่พิธีใหญ่ อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับผมถ้าท่านใดยังไม่มีสะสม หรืออยากจะไว้แฝงบูชาก็โทรมาได้นะครับองค์นี้ผมจะ ให้ไว้เป็นองค์ที่5นะครับผมนี่ไว้เป็นองค์ที่5นะครับ ก็นะครับ สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามพูดคุยนะครับองค์นี้ 2,000 บาทนะครับ โทร 0988 นะครับ541366 เชษนะครับผม นี่นะครับ ก็จะแยกไว้ใส่ถุงไว้นะครับได้รับพระตรงอย่างแน่นอนนะครับ 2,000 บาท แล้วก็พอดีบัวรอบอยู่ใกล้มือพอดีนะครับเดี๋ยวก็หยิบให้ดูด้วยเลยซะเลยนะครับ บัวรอบ เนี่ยบัวรอบปี41เดี๋ยวจะว่าจะเอาไปถ่ายรูปสตูนะครับนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ รุ่นแรกอาจารย์นองวัดไซขาวปี41มีเหรียญด้วยนะครับเห็นไหมเมื่อกี้นะครับ นี่องค์นี้โคตรสวยเลยนะครับองค์นี้เปิดไว้ 40,000 นะครับพระแก่ทองคำ มากๆเหลืองเลยอ๊อดเลยนะครับ บัวรอบรุ่นแรกอาจารย์นองวัดไซขาวปีพ.ศ. 2541หมายเลข714นะครับผม714สนใจก็โทรนะครับ 0988541366 เชษนะครับผม 40,000 พาปี๊ดมากปี๊ดปี๊ดนะครับ สวยจริงสวยจังนะครับองค์นี้สวยจัด จมูกปี๊ดเลยนะครับ 40,000 นะครับองค์นี้ เป็นยอดนิยมนะครับ เหรียญก็ 2,000 นะครับ สนใจโทร 0988541366 เชษนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอ อนุญาตนะครับจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดี เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ